แอบท้อครับไม่ใช่แอบท้อท้อแหละครับการที่คนดูชอบเปรียบเทียบหนังไทยกับหนังต่างประเทศเงี้ย
ผมสำหรับผมนะพี่ซีนยากของผมจริงๆพวกดราม่าในความโหดของทุกคนต้องมีหัวใจ
ทีมงาน production ทีมงานกองถ่ายทุกคน น่าสงสารนะอย่างที่บอกครับเราถ่ายในที่แคบพอตัดไปก็จะมีพี่น้องชาวคลองเตยบางคนร้องไห้
เขากำลังเจ็บปวดในแบบนี้เขาถึงแสดงออกแบบนี้อยู่เหรอ นี่เหรอ สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสั
ับ
บ
ดีครับ
สวัสดีครับ ผมบิ๊ก d gerrard นะครับ รับบทเป็นยาทเด็กบ้านนะครับ
สวัสดีครับผมพุฒิพงศ์ นาคทองครับรับบทเป็นผู้กำกับครับ
<laughs> รับบทเป็นผู้กำกับ
ครับ
ช่วยพูดถึงที่มาของภาค2นะครับ เพราะว่าเหมือนภาคแรกเนี่ยมีเหมือนแบบมีเกริ่นๆไว้ว่าเจอบั้ม2
ที่มาของภาคสองที่มาก็มาจากภาคหนึ่ง <laughs> พี่พูดเล่าภาคหนึ่งคร่าวๆดีไหม
โอเคจบ
ภาคหนึ่งอะครับเราเล่าเรื่องของตาบาปครับแล้วก็มันยังมีอีกส่วนหนึ่งที่เรายังอยากจะเล่าครับที่ผมอยากจะเล่าก็คือเรื่องโอกาสครับ
อืม
ครับโอกาสในที่นี้ก็คือหมายถึงโอกาสของความผิดพลาดหรือสิ่งที่เรากระทำไปอย่างเงี้ยครับจากภาคหนึ่งมาครับเราจะเห็นว่าเราเล่าเรื่องของ2โรงเรียน และยังเหลืออีก2โรงเรียนที่เรายังไม่ได้เล่าแล้วก็ยังมีเส้นชีวิตของตัวละครตัวหนึ่งก็คือตัวย่านะครับว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้เงี้ยครับ
หลังจาก ประสบความสำเร็จแล้วครับ การสร้างภาคต่อเนี่ยครับมันง่ายขึ้นไหม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง
ผมว่ายากขึ้นป่ะพี่
ยากขึ้นครับกดดันขึ้นยากขึ้นครับ
มันยากขึ้นใช่ครับเพราะว่าเนื่องจากเราต้องทำให้ดีขึ้นใช่ไหมครับใช่ใช่
ใช่ครับใช่ครับเรามีกลุ่มคนที่พร้อมสนับสนุนแล้วก็คนที่ให้กำลังใจเรา
อืม
ที่เราเจอกันที่ลพบุรีบิ๊กจำได้
จำได้ครับ
คือเราคุยกันเสมอว่าแบบเราจะทำยังไงให้คนที่ให้การสนับสนุนแล้วก็รักเราอ่ะเขาไม่ผิดหวังกับเราเนี่ยครับ
อืมอืม
นั่นคือสิ่งที่ความยากของพวกเราทุกคนเลย
ครับ แล้วก็อยากจะทำให้คนที่ รักเรา อันนี้รักส่วนหนึ่งอยากจะทำให้คนที่ไม่รู้จักเราเข้าใจเรามากขึ้นครับ หรือว่า มองตัวหนังอย่างผิวเผินอยู่อะไรเงี้ยครับ อยากจะให้เข้าใจบริบทของสิ่งต่างๆในหนังโฟร์คิงมากขึ้นว่าจริงๆแล้วเราอยากจะพูดมุมอื่นด้วยครับ มันไม่ได้มี
ใช่
แค่มุม
ใช่
ของความรุนแรงที่เห็น
ใช่
จากหน้าหนังอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
แล้วจากภาคแรกสู่ภาค2นะครับ การพัฒนาในด้านไหนบ้างครับ
โอ้จริงๆถ้าเอาจริงพัฒนาทุกด้านเพราะว่าตอนทำบทนะครับ
อืม
อ๋อ มีตอนนั้นมีบิ๊กมีพี่แหลมมีจีเรา
ครับ อืม
แล้วก็มีโป้งครับ
อืมพี่โป้ง
ไปคุยกันที่ลพบุรีคือตอนนั้นเราแบบเราจะต้องมานั่งแบบ เหมือนกับคุยแชร์ความเห็นกันเลยว่าเราจะเล่าออกมายังไงครับ
ใช่ครับ คือเหมือนเราเอามากางเลยครับว่าภาคหนึ่งมีแบบ จุดอ่อนตรงไหนแล้วเราจะสามารถที่จะปรับจุดอ่อนตรงนี้ให้เป็นจุดแข็งได้หรือเปล่า
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็มาดูกัน แล้วก็เหมือนกับว่าตอนที่ไปลพบุรีก็พี่พุทธกังวลว่าจะมีฉากใหญ่บางฉากที่ยังไม่สมบูรณ์อะไรเงี้ยครับก็เลยเอามานั่งช่วยกันคิดเพื่อจะทำให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับผมให้มันครบอรรถรสมากขึ้น
อืม
มีความเข้าใจในเนื้อหามากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
อืม
เหมือนพี่พุทธจะเอาคอมเมนต์แย่ๆมาปรับปรุงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้ว
พี่พุฒแคร์มากนะครับผมแบบจะบอกเลยว่าพี่พุฒแคร์ทุกคนแคร์ทุกคอมเมนต์มากๆเพื่อที่จะทำให้หนังของตัวเองออกมาดีขึ้นครับ
มัน อืม
ครับผมก็คือไม่ได้ปล่อยปละละเลยเลยครับจนผมแอบแบบรู้สึกสงสารพี่พุฒ เพราะว่าพี่พุฒจะเก็บ ทุกคอมเมนต์นะครับอย่างที่บอกแม้แต่คอมเมนต์ด่ายิ่งคอมเมนต์ด่านี่ยิ่งเก็บเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำเลยให้เขาเห็นว่าเราอยากลบคำสบประมาทตรงนี้ซึ่งพวกเราก็เลยต้องเก็บทุกรายละเอียดจริงๆครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็คือต่อให้เจอคอมเมนต์แย่ๆแต่ก็ไม่เสียกำลังใจใช่ไหมครับ
มีเสียบ้างครับ
ไม่เสีย
มีเสียบ้าง
<laughs> เสียครับแต่ว่าเปลี่ยน เหมือนเปลี่ยนความรู้สึกแย่นั้นให้เป็นพลังมากกว่าครับ
แต่คอมเมนต์ดีๆก็เยอะนะพี่
ก็คอมเมนต์ดีๆเรา
รู้สึกขอบคุณพี่
ครับขอบคุณแล้วก็แบบผมรู้สึกว่าคอมเมนต์ดีๆครับมันเป็นพลังให้เราเสมออยู่แล้วครับแต่คอมเมนต์ดีๆมันก็มีส่วนทำให้เราต้องทำงานให้ดีขึ้นไปกว่าเดิมอีกครับ
ใช่ครับเหมือนเวลามีคนชื่นชมในสิ่งที่เราทำเราก็อยากจะทำให้ดีขึ้นครับพี่มันแค่นั้นเลยพี่
ใช่ครับ
คิดยังไงบ้างครับกับกรณีที่หนังเฉพาะกลุ่มนะครับอย่างเรื่องก่อนหน้านี้ครับอย่างเช่นอันนี้พูดถึงเรื่องอื่นนะครับอย่างเช่นของแขกหรือว่าอย่างเรื่องสัปเหร่อเนี่ยที่ดูเป็นหนังเฉพาะกลุ่มแต่กลับทำรายได้ถล่มทลายเนี่ยคิดว่ามันเป็นปรากฏการณ์อะไรกับหนังไทยหรือคนดูไทยไหมครับ
อืม ครับ
อย่างผมยกตัวอย่างอย่างสัปเหร่อครับเป็นกลุ่มใหญ่ครับเป็นฐานกลุ่มใหญ่อะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าทางต้องเตครับเขาถ่ายทอดออกมาได้ดีมากด้วยครับคือต่อให้เฉพาะกลุ่มยังไงแต่ถ้าเกิดสมมุติตัวเนื้อหนังไม่ทำงานนะครับมันก็ไม่ทำงานอยู่แล้วแต่คือพอผู้กำกับทางต้องเตเขาถ่ายทอดออกมาได้ดีคือมันก็เลยยิ่งฟู
ผมว่า
ยิ่งขยายเข้าไปใหญ่
มันคือหนังอะมันเล่าเรื่องของคนเฉพาะกลุ่มแต่คนที่ดูไม่เฉพาะกลุ่มหมายถึงแบบว่าทุกคนอยากจะรู้เรื่องของคนเฉพาะกลุ่มเหล่านี้ครับ
อืม
อา
ครับ
นึกออกไหมครับ
อืม
มันเลยเกิดเป็นแบบ impact ขึ้นมาเพราะว่าเราเนี่ยมีชีวิตในแบบของเราคนส่วนใหญ่มีชีวิตในแบบที่ตัวเองเป็น
อืม อืม
แล้วคราวเนี้ยด้วยความที่มันเฉพาะกลุ่มมันเลยเป็นสิ่งใหม่ๆที่ทำให้เราสามารถจะได้เรียนรู้ได้ว่าเขามีชีวิตยังไง
อืม
ในแบบของเขาในเฉพาะกลุ่มเขาอย่างเนี้ยอย่างเช่นเด็กช่างใช่อย่างเด็กช่างก็เป็นบริบทเด็กช่างเราซึ่งไม่ได้อยู่ในตรงนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับบริบทของเขาครับใช่ครับ อืม อืม
เราก็เลยอยากรู้ไง
อืม
เห็นไหมพี่เราเลยอยากรู้ไอ้ความเฉพาะกลุ่มตรงเนี้ยคืออะไร
อืม
เช่นเดียวกันครับอย่างของสัปเหร่อเนี่ยในความเป็นไทยบ้านตรงเนี้ยเราซึ่งไม่ใช่แบบไทยบ้านเราเลยอยากจะรู้
อืม อืม
ว่าเป็นยังไงนี่แหละครับเลยเกิดเป็น
อืม
impact ขึ้นมาจากความแบบ
อืม
เราไม่ได้อยู่กับมันนะครับผมว่าตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ
อืม อืม
ต่อให้เราจะพูดเรื่องเฉพาะกลุ่มก็จริงเป็นเรื่องที่โอ้คนไม่เคยเห็นเลยไม่เคยรับรู้เลยแต่ถ้าตัวหนังเองอะครับไม่สามารถสื่อเรื่องราวหรือ
ใช่
ออกมาได้
ใช่
ทัชคนดูด้วยมันก็ยากครับถ้าเกิดว่ามันไม่ทำใช่ใช่ใช่
ใช่ ใช่ครับ อันนี้สำคัญเลยครับสำคัญเลยครับ
ช่วยพูดถึงเรื่องอุปสรรคของหนังไทยนะครับความยากลำบากในช่วงก่อนถ่ายทำขออนุญาตสถานที่รวมไปจนถึงแบบค่าตัวทีมงานหรือแม้แต่สวัสดิภาพในกองถ่ายเองเนี่ยครับมัน
จริงๆอะครับผมอยากจะเอาจริงๆสิ่งที่ผมแบบรู้สึก แล้วก็เหมือนแอบท้อครับไม่ใช่แอบท้อท้อแหละครับท้อกับทีมงานกันบ่อยๆก็คือ การที่ คนดู ชอบเปรียบเทียบหนังไทยกับหนังต่างประเทศเงี้ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแบบเจ็บปวดเหมือนกันนะครับเพราะโดยที่เขาแบบไม่รู้เลยว่างบประมาณของหนังไทยกับงบประมาณของหนังเทศนะครับมันต่างกันแบบเยอะมากครับแล้วข้อ
คนละเรื่องกันเลยเนาะพี่
ใช่ครับแล้วข้อจำกัดหลายๆอย่างในการแบบออกกองเอยหรืออะไรเอยเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แบบเขาเลยเงี้ยครับ
แต่สิ่งที่เราพยายามทำอยู่ก็คือพยายามจะทำในแบบที่เรามีครับข้อจำกัดให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้เทียบเท่าสากลนะครับไม่ใช่ว่าเราจะแบบโอ้เห็นว่าสากลทำได้ขนาดนั้นเราทำไม่ได้เพราะเรามีทุนไม่ถึงไม่ใช่เราจะทำสิ่งที่เรามีให้ดีที่สุด
ใช่ครับ ครับ
เพื่อที่จะเทียบเท่าเขาได้ในวันหนึ่งอันนั้นคือสิ่งที่เราคิดกันนะพี่เนาะ
ครับที่บิ๊กพูดมาครับมันก็แลกมากับความเหนื่อยสาหัสของทีมงานที่
ถูกต้องครับ
ต้องทำงานกันอย่างเงี้ยครับอยากจะบอกว่าเอาจริงๆต่างประเทศนะวันหนึ่งอ่ะเขาถ่ายกันไม่แน่ใจนะครับแต่คือวันหนึ่งอ่ะประมาณ3ซีนหรือบางกองอาจจะแบบว่าวันละซีนอย่างเงี้ยครับแต่ของบ้านเราเนี่ยโอ้โหเรากดกันกี่ซีน
ใช่แล้วมันเกิดการตะบี้ตะบันนะฮะความเป็น
ครับ
art อย่าลืมนะว่าหนังคือ art ด้วยส่วนหนึ่งแล้วคราวนี้เราจะตะบี้ตะบัน
อืม
art เหรอครับอาจจะกลายเป็นเหมือนสิ่งที่คอยแบบทำให้ตัวหนังเองอะครับ
อืม
ถอยหลังได้
อืม
อืม
นึกออกไหมครับเพราะว่ามันเกิดการรวบรัด จากการต้องทำงานให้ออกมาดีที่สุดอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ
ก็เลยมาแชร์กันตรงนี้มากกว่า
ครับ
ครับ
บิ๊กว่าซีนไหนที่แบบ เหนื่อยสุดโหดสุดที่เราเจอกันมาเนี่ย
โอ้ <coughs> ที่ผมเข้าใช่ไหมครับ
ครับจริงๆก็โหด อ่ะครับ
ซีนนั้นแหละ
ครับซีนในต่อครับ
ผมสงสารทั้งทีมงานด้วยแล้วก็แบบทุกคนต้องมาเตรียมตัวกันก่อนหน้าแล้วไอ้ตอกเนี่ยเรามาดูกันหลายครั้งใช่ไหมพี่ไปดู
ครับใช่ครับไปบล็อกไปซ้อมกันครับ
ไปบล็อก ใช่ครับ <coughs> แล้วมันเป็นซีนที่ดูเหมือนจะ
ครับ
ไม่ได้ยากแต่มันยากมากเพราะว่ามันต้องใช้อารมณ์ยาวมันการถ่ายเกือบเหมือนจะลองเทคด้วยซ้ำ
ใช่ครับซอยมันประมาณโต๊ะขนาดเนี้ยครับ มันประมาณเนี้ยบิ๊กจำได้
ใช่
แล้วก็การทำงานคือทีม art ก็ต้องเอาสังกะสีไปลงแล้วเราลงน้ำให้พื้นเปียกไปด้วยแบบ มันเหนื่อยกันมากๆแล้วก็ถ้าตัดภาพไปคือกล้องอาจจะถ่ายแบบเราเห็นตรงนี้สิ่งที่คนดูเห็นครับแต่ถ้าเกิดสมมติแพนกล้องไปปุ๊บจะเห็นทีมงานต่างคนต่าง
กว่าจะเกิดหนังเรื่องนึงหรือว่าแค่ซีนเดียวขึ้นมามันยาก
ใช่ครับแล้วซีนนั้นนะครับผมต้องบอกว่าจริงๆมันเป็นซีนที่ยากสำหรับทั้งบิ๊กทั้งตัวท็อปด้วยเพราะว่าถ้านักแสดงเราไม่มีความเชื่อใจซึ่งกันและกัน
ใช่ เชื่อใจ
ยากมากครับ
เพราะว่ามันเป็นซีนอันตรายมันไม่ใช่แบบซีนแบบคุยกันเอ้ยจับคอแบบไม่ใช่แบบ
ใช่ครับ
<laughs> มันเป็นซีนที่สู้กันใช่ไหมครับพอมันสู้กันปุ๊บแล้วเนื่องจากมีอาวุธด้วยมีดาบ แล้วคราวนี้มันต้องฟันโดยทำให้รู้สึกว่าแม่งฟันจริงอ่ะพี่เพราะฉะนั้นถ้ากักอ่ะมันจะรู้สึกคนดูรู้สึกนะครับว่าเอ้ยเขากำลังฟันแบบกักๆกันคราวนี้เราจะฟันโดยที่ไม่กักแล้วยังปลอดภัยอยู่ได้ยังไงอันเนี้ยยาก
ใช่ แล้วเราต้อง ทำงานแข่งกับสิ่งแวดล้อมซึ่งสิ่งแวดล้อมที่เราทำงานแข่งนี่คือเราต้องรับผิดชอบกับ สังคมสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบข้างเพราะว่าเราถ่ายชุมชนจริงๆเนี่ยเราต้องรับผิดชอบต่อพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาที่อยู่บริเวณนั้นด้วยครับ
แล้วคือคราวเนี้ยที่ผมเห็นจากตัวพี่พุฒนะครับคือความ professional ในการตัดสินใจหน้างานดีมากกลายเป็นว่าพี่พุฒสามารถที่จะตัดสินใจหน้างานได้ดีเยี่ยมจนทำให้ คือเหมือนมีภาพในหัวของตัวเองชัดอะครับพอมันออกมาเป็นแบบที่เป็นปุ๊บเนี่ยพี่พุทธก็จะโอเคเลย
แต่อันนี้เราต้องยกเครดิตให้ทางทีมนักแสดงแล้วก็ครูร่มด้วยเพราะว่า ก่อนที่จะมาที่ความชัดของเราเป็นแบบนั้นได้ครับถ้าอยู่ในห้องเวิร์กช็อปบิ๊กจำได้ไหมถ้านักแสดงหรือครูร่มมาไม่เคี่ยวมาขนาดนี้ทำให้ภาพเราเห็นชัดเลยว่าอ๋อ
ครับ
direction ของนักแสดงจะมาแบบนี้แล้วครับ
เกิดการทำงานสองฝั่ง
ครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่า ทีมนักแสดงหรือในภายในห้องเวิร์กช็อปนั้นนะภาพมันยังไม่ออกมาชัดนะเราคงอาจจะหน้าเซตอาจจะ ไม่เป๊ะอะไรขนาดนี้ด้วยเงี้ยครับคือการทำงานกองถ่ายทุกคนมันจะต้องแบบ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันหมดเลยเงี้ยครับเอาจริงๆครับผมอยากจะบอกว่าทีมงาน production ทีมงานกองถ่ายทุกคน น่าสงสารนะเพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าคำจำกัดความของอาชีพเราคืออะไรเวลาเราไปโรงพยาบาลหรือเวลาอะไรเงี้ยครับมันยังไม่มีสวัสดิการหรือสวัสดิภาพอะไรที่เราเหมือนทำงานหาเช้ากินค่ำหรือเขาจะเรียกกันกรรมกรกองถ่ายครับครับทุกคนเหนื่อยกันมากๆเพื่อที่หนังเรื่องนึงเนี่ยครับ
หรือว่ามีฉากไหนที่อยากพูดถึงอีกไหมพี่
จริงๆถ้าถามสำหรับเราอะครับภาค2เราประทับใจทุกๆซีนทุกๆเซตเลยครับแต่เซตที่เรารู้สึกว่าเราต้องขอบคุณมากๆก็คือทางคลองเตยครับ ครับทางพี่น้องชาวคลองเตยที่ช่วยครับ
ครับผมเพราะว่าเหมือนเราได้ไปถ่ายสถานที่จริงครับถ้าเกิดว่าคนได้ออกกองจะรู้เลยว่าการไปถ่ายสถานที่จริงเนี่ยในบางพื้นที่มันยาก
ครับ ครับ
ผมได้ไปถ่ายเรื่องอื่นมาซึ่งในพื้นที่อื่นๆเนี่ยถ้าเกิดว่าคนในพื้นที่เขาไม่เอาโอ้ยอย่าว่าแต่นี่ภาคหนึ่งพี่จำได้ไหม
ครับ ครับครับ
คนพื้นที่ไม่เอาเราก็เลยไม่ได้ถ่ายเนี่ยเป็นเรื่องของความลำบากในการถ่ายทำครับเพราะว่าทุกอย่างจะต้องเป็นใจให้เรานะครับ
ใช่ใช่ ครับ ตอนเราเข้าไปคลองเตยครับก็จะมีแต่คนแบบบอกว่าแบบอย่าเข้าไปเลยหาที่อื่นก็ได้อย่างเงี้ยที่มันเหมือนแต่คือ ใจเราอะครับก็อยากเข้าไปแล้วพอเราพาบิ๊กไปเจอแบบ มันต้องที่เนี่ยครับพี่น้องชาวคลองเตยแบบเอ็นดูหมดเลยครับให้การช่วยเหลือต้อนรับอย่างดีมากขาดเหลืออะไรแบบบอกเขาเลยเงี้ยครับ
ใช่ครับใช่ใช่ ครับ
ครับที่เรานำเสนอไปครับคือมันคือ เรา พูดหรือสะท้อนในสิ่งที่ บางสิ่งเขาอยากจะพูดเงี้ยด้วยความเป็นชุมชนนะครับมันจะมีบ้านเบียดเสียดกันเต็มไปหมดครับเวลาการถ่ายครับแน่นอนมันจะต้องมีเสียงแบบ
ใช่
รอบข้างครับ
อย่างก็
ambient แบบคุยกันอยู่
โหแล้วพี่อย่าลืมนะว่าบ้านแต่ละบ้านอยู่ติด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 กันหมดเลยอยู่กันแต่ว่าเขาเหมือนกับ
ใช่ ใช่ครับ ช่วยกันหมดแบบว่าของเงียบนะเขาจะถ่ายเงียบแบบคือ
น่ารักมากพี่
ใช่ครับ
คราวนี้เราอย่าลืมนะเราชอบไปตัดสินว่าเขาต้องโหดเขาต้องน่ากลัวเขาต้องอันตราย
ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับแต่พอสิ่งที่เราไปเจอครับมันกลายเป็นว่าเฮ้ยเขากลับมีความเป็นมนุษย์มากกว่าคนที่ผมรู้จักอีกบางคน
มันส่งพลังมาให้แบบทั้งเราส่งพลังมาให้นักแสดงแล้ววันนั้นมันเป็นภาพที่แบบ
อบอุ่นมากเลย
อบอุ่นมากแล้วเป็นภาพในหัวแบบที่เราคุยกันที่ลพบุรีครับ
ใช่ใช่
มันออกมามันออกตามที่เราคิดกันเลยนะครับ
พี่รู้ไหมตอนที่จบฉากนั้นผมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นแบบ moment แบบ magical อ่ะ
ที่เราชอบอะครับอีกพอ อย่างที่บอกครับเราถ่ายในที่แคบพอตัดไปก็จะมีพี่น้องชาวคลองเตย เขาดูซีนนั้นเขาไม่ได้ดูมอนิเตอร์นะพอหันไปบางคนร้องไห้จำได้วันนั้นพอบอกเลิกกอง เขาตบมือกันแบบเสียงดังเลยครับ
เหมือนกับเขาลุ้นไปกับเราอ่ะเขารอดูไปกับเราเขาแบบเชียร์ไปกับเรา
บิ๊กก็คือเป็น ตัวแทนหัวใจของคนในชุมชนอย่างเงี้ยครับที่ตัวญาติอะตัวพี่หมูตัวเพื่อนๆชาวแก๊งอะไรเงี้ยครับหรือทางพี่น้องก็เนี่ยคือ บิ๊กกำลังถ่ายทอดหัวใจของอย่างที่บอกครับโฟร์คิงภาค2เราเล่ามีสามครอบครัวไงครับซึ่งแต่ละครอบครัวก็จะมีฐานะไม่เหมือนกันซึ่งบิ๊กก็จะอยู่ใน
ครับ ใช่ครับผมอยู่ในชุมชนครับผมอยู่ใน
ครับ
ในตัวอย่างนะครับแต่กี้พี่พุทธบอกว่าแบบการใช้สถานที่เนี่ยมันค่อนข้างยากแต่มันมีฉากหนึ่งในตัวอย่างที่ผมรู้สึกน่าจะถ่ายแถวแบบเซ็นทรัลลาดพร้าวหรือว่าห้าแยกแล้วแบบที่เป็นระเบิดมี รถเมล์
อ๋อครับ
อันนั้นคือ
จริงจริงๆอันนั้นนะครับที่ภาพที่คิดไว้ครับคือเขาเรียกว่าสวนสมเด็จย่าอยู่ตรงห้าแยกลาดพร้าวครับแต่ด้วยความที่มันจะทำไงก็ถ่ายไม่ได้หรอกครับบ้านเราเนี่ยครับเราก็ต้องไปหาสถานที่ที่มันใกล้เคียงมากที่สุดเนี่ยครับ
อ่า
แต่ว่าทำให้รีมายถึงตรงนั้นได้
ใช่ครับอันนี้ผมพูดก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นต่างประเทศนะครับถ่ายได้
ทำไมถึงอยากให้มัน remind ถึงตรงสวนสมเด็จย่าตรงนั้นนะครับ
เพราะว่ามันเป็นแหล่งรวมของทางพี่ๆบูรณพลนะครับแล้วเวลาพอเลิกคอนเสิร์ตปุ๊บจากเจ็ดสีคอนเสิร์ตที่อยู่จตุจักรครับเขาก็จะนั่งรถมากันรวมตรงเนี้ยครับทุกซีนโหดหมดเลยซีนนั้นก็หนักหน่วงอยู่ครับเพราะว่าเราต้องทำงานแข่งกับทั้งเวลาด้วยวันนั้นฝนตกด้วยวันปิดกล้องครับ
ผมสำหรับผมอะพี่ซีนยากของผมจริงๆคือพวกดราม่าครับ
อืม
คือในหนังอะครับต้องบอกก่อนว่าต่อให้มันจะเป็นการเล่าเรื่องการแบบความรุนแรงของเด็กช่างหรืออะไรเนี่ยแต่สุดท้าย <laughs> อย่างที่บอกไปว่าเจตนาของเรามันก็คือการแบบอยากจะเป็นกระจกใช่ไหมครับคราวนี้มันก็เลยต้องมีดราม่า
อืม อืม อืม
tragedy ครับโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในตัวหนังเนี่ยครับมันแล้วบทอะครับมันลึกซึ้งครับในความโหดของทุกคนก็ต้องมีหัวใจ
ที่บิ๊กบอกซีนแอคชั่นนะครับซีนบวกกันนะเรายังคนดูยังโฟกัสอันอื่นยังมีระเบิดมีนู่นมีนี่ให้เนี่ยแต่พอดราม่าปุ๊บอ่ะเราอยู่กันสองคนนักแสดงต้องเอาให้อยู่อ่ะต้องเอาให้อยู่เลยเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ครับ ถ้าเอาไม่อยู่กลายเป็นว่าคนจะโฟกัสแต่ความแบบคึกคะนองตรงนั้นไปซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่พี่พุฒอยากจะให้เห็นนะตรงนั้นมันเป็นเหมือนน้ำจิ้มมากกว่าเป็นแบบอะไรอะที่มันต้องมีอยู่แล้วในหนังบูบูอย่างเงี้ยหนังแอคชั่นนะแต่ว่ามันเป็น
ใช่ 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 อืม ครับ ใช่ครับ
tragedy ด้วยเพราะฉะนั้นไอการที่เราต้องถ่ายทอดตรงนี้ให้ถึงกึ๋นของมันนะ
อืม
มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นความพิเศษของตัวหนังครับผม
ครับแล้วก็สำหรับผมมาซีนดราม่าแบบที่บิ๊กพูดมาซีนดราม่าผมเชื่อว่านักแสดงรวมถึงตัวผมมาเวลาพอหมดคิวนั้นไปอ่ะโอ้ต้องเคลียร์ใจตัวเอง
ใช่ใช่ครับต้องเคลียร์
เพราะว่าอารมณ์ที่เล่นมาแบบทั้งตัวทั้งผมเองเวลาผมใส่หูฟังดูมอนิเตอร์แบบ มัน
พี่รู้ไหมผมเล่นมันยากแล้วผมอยากจะเข้าไปกอดเด็กบ้านทุกคน
แสดงว่าบทนี้ก็ส่งทำให้ตัวเหมือน พี่บิ๊กเนี่ยคือแบบ
อินครับ
อินสุดๆเลยใช่ไหมครับ
ผมรู้สึกว่าแบบเราไม่ควรมองข้ามความเป็นมนุษย์เลยอะ เพราะว่าเราอาจจะกำลังแบบรู้มันแค่นิดเดียวเขากำลังเจ็บปวดในแบบนี้เขาถึงแสดงออกแบบนี้อยู่เหรอ
อืมอืม
อื
อืม
นี่เหรอมันเลยทำให้ผมอยากเข้าไปกอดเขา
อืม
วิ่งไปกอดเลยไม่รู้หรอกว่าใครแย่อะไรมาแต่ผมอยากวิ่งไปกอดคนเหล่านี้ให้หมดเลยพี่จากการที่แบบแสดง ไม่ใช่แค่แบบตีไอ้ตรงนั้นมันเป็นแค่แบบเปลือกนอกอะสำหรับผม
แล้วตะกี้นี่พี่พูดบอกว่าตอนที่กำกับอยู่แล้วรู้สึกว่าแบบมันอินเข้าไปในตัวละครมันถอดออกมายากเลยแบบนี้
ถอดยากครับตัวผมก็ถอดยาก <laughs> เพราะว่าแบบโหต้องบอกว่านักแสดงทุกคนเล่นกันแบบยิ่งซีนดราม่าเล่นกันดีมากจนทำให้เรารู้สึกแบบ โหคือกลับไปบ้านแต่ละวันนะครับเวลาเลิกกองอ่ะส่วนมากผมนอนไม่ค่อยหลับอะจะคิดแบบ โหมันดิ่งมันดิ่งมากมันดีฟรวมถึงแบบเซตต่างๆเวลาถ่ายทอดมาแบบสงสารเวลาเรากำกับเราเพ่งเข้าไปอย่างเงี้ยครับมัน
เรายิ่งต้องเหมือนกับพี่พุทธยิ่งต้องเพ่งอะครับเหมือนเวลาผมร้องเพลงผมก็ต้องเพ่งกับการร้องไง พี่พุทธก็เพ่งกับการแสดงของนักแสดงปุ๊บพอนักแสดงยิ่งแสดงออกมาดีปุ๊บยิ่งอิน
อินครับ
แล้วพี่พุทธมองว่าการที่ อินกับตัวบทมากๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีอะพี่สำหรับพี่ในมุมของผู้กำกับอะครับ
มันก็ต้องดีนะพี่แต่ว่าต้องเอาออกให้ได้ป่ะ
อ๋อดีครับ ต้องเอาออกให้ได้ครับครับครับถ้าเราเคลียร์ตัวเองไม่ได้
ใช่ใช่ ครับ
ก็มีผลต่อสุขภาพ
คือยิ่งเราอินกับมันมันเป็นการบอกว่าเราเข้าถึงมันได้ดีแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยคือเราจะเข้ากลับมาอยู่ในสิ่งที่เราเป็นได้แค่ได้ยังไงอันเนี้ยสำคัญครับต่อตัวเราต่อผู้อื่นด้วยเพราะถ้าเกิดว่าบทนั้นมันเป็นบทที่แบบ มีปัญหาลองคิดสภาพว่าถ้าญาติอะออกไม่ได้เราต้องแบบเป็นแบบนั้นตลอดอะ ผมว่าผมติดคุก
ก็จริง
<laughs> หรือไม่ก็คนอื่นๆคงแบบโดนลูกหลงอะไรเงี้ยครับซึ่งมันไม่ work หรอก
รัฐเนี่ยอยากจะส่งเสริมภาพยนตร์ไทยจริงๆเนี่ยคิดว่าอะไรที่ควรจะทำเป็นอย่างแรกเลยครับ
อย่างแรกและอย่างเดียวที่ผมอยากจะขอให้เข้าใจ
อืม
ครับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ขอให้เข้าใจหัวใจของคนทำงานกองถ่าย
อืม
ขอให้เข้าใจคำว่าภาพยนตร์อย่างเงี้ยครับขอแค่นี้นะครับขอแค่คำว่าเข้าใจ
ใช่ครับเข้าใจ
ครับ ซึ่งคำว่าเข้าใจนะครับมันอาจจะฟังดูเนี่ยครับแต่จริงๆมัน
คนส่วนใหญ่รู้ผมเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแหละ
ครับ
แบบเหมือนเราบอกอะไรไปอะรู้แต่คำถามสำคัญเลยคือเข้าใจหรือเปล่า
ใช่ครับผมอ่ะไม่ได้จะบอกว่าต้องมาแบบต้องมาช่วยนะโอ๊ยต้องมาช่วยไม่ต้องเข้าใจหัวอกหัวใจของคนกองถ่ายคำว่าภาพยนตร์แค่นี้ครับอยากจะสื่อสารออกมาทางนี้
อืม อืม อืม
จงเข้าใจว่าเขาแบบ มันคือภาพยนตร์และตัวหนัง
อืมอืม
มันต้องการไปทางไหนและคำว่าภาพยนตร์นะครับสำหรับวงกว้างในต่างประเทศ เราไม่เปรียบเทียบกับฮอลลีวูดครับเปรียบเทียบกับเวียดนามก็ได้เขากำลังจะ เอาคำว่าภาพยนตร์มาฟูประเทศเขาหรือเป็นจิตวิญญาณของเขาแล้วเงี้ยครับ
อืมอืม
ครับซึ่งตอนสมัยผมเด็กๆครับตอนสมัยแบบปี 40 อย่างเงี้ยครับ ยุคพี่อุ๋ยยุคอะไรที่เขาทำกันไว้ดีมากตอนนั้นนะผมจำได้ว่าโหภาพยนตร์ไทยแม่งโคตรแข็งแกร่งเลยพอย้อนกลับมาตอนเนี้ยครับเวียดนามจะไปไกลกว่าเราเยอะแล้วนะครับ
สิ่งที่พวกเรามีตอนเนี้ยครับมันสามารถจะถูกยกระดับได้ถ้าพวกเรามาช่วยกันทำความเข้าใจมากขึ้น แล้วก็ถกกันคุยกันพูดถึงมันทำให้เกิดเจตนารมณ์หรือว่าบางอย่างที่จะมาเปลี่ยนแปลงอะสิ่งที่มันเป็นอยู่เราก็บ่นๆกันไม่ใช่เหรอหนังนี่หนังไทยไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นในการบ่นๆตรงเนี้ยเราจะเปลี่ยนมันได้ยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ อืม
ผมว่าตรงนี้สำคัญครับ
ใช่ครับรวมถึงคนดูด้วยนะครับคนดูที่ออกมาด่าหนังไทยอย่างเงี้ยครับมันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากหรอกครับแต่ถ้าขอแค่เข้าใจอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นกำลังใจให้พวกเราครับไม่ว่าจะเป็นนักแสดงไม่ว่าจะเป็นทีมงานนะซึ่งขอแค่กำลังใจเข้าใจแค่นี้ครับเขาจะมีความสุขมากๆแล้วครับ
ก็ไม่ได้จะห้ามหรอกแต่แค่กลับไปที่เรื่องเดิมความเข้าใจ
อืม อืม
ด่าเลยแต่ว่าเข้าใจหรือเปล่า
อืมอืม
ที่ว่าด่าอยู่ด่าอะไรหรือว่ายังไม่รู้เลยว่าคืออะไรแล้วด่าแล้วเห็นไหมแสดงว่ายังไม่เข้าใจ
อืมอืม อืม
ด่าได้ด่าได้ถ้าเข้าใจแล้วอ่ะถ้าผมทำไม่ดีก็ด่ามาดิถูกไหมถ้าพี่ทำไม่ดีก็ด่ามาสิแต่ว่าเข้าใจไหม
อืม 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 อืมอืม
อยากฝากอะไรให้กับคนทำหนังรุ่นใหม่บ้างครับที่แบบอยากจะเข้าอุตสาหกรรมนี้ครับ
สิ่งเดียวที่ผมจะพูดได้มันอาจจะสั้นๆนะครับแต่ผมว่าสู้ๆครับ ครับ ครับ
อย่างพี่บิ๊กเนี่ยครับคนที่แบบอยากจะเป็นนักแสดงนี่มีคำแนะนำไหมครับ
ครับ ผมคิดว่าไม่ต้องแนะนำนะเพราะว่าทุกคนก็เป็นนักแสดงอยู่แล้ว ขอแค่คุณจะใช้มันหรือเปล่าในชีวิตเราอะครับ
อืม
ในการดำรงชีวิตเนี่ยเราการแสดงเนี่ยมันเป็นการ เอาตัวรอดอย่างหนึ่งในชีวิต ถูกไหมเพราะฉะนั้น ถ้าคุณอยากจะมาเป็นนักแสดงอยู่บนจอคุณก็แค่ถีบตัวเอง ด้วยการทำมันคุณอยากเป็นอะไรคุณก็ต้องลงมือทำมันแค่นั้นเลยตอนนี้ผมแบบร้องเพลงอ่ะผมก็
อืม
ลงมือร้องเพลง
อืม
ตอนนี้ผมแสดงผมก็ลงมือแสดง
อืม
จนวันหนึ่งอ่ะพอมันอยู่ในถูกที่ถูกทางมีคนมาเห็นเราเดี๋ยวเราก็จะได้ก้าวต่อไปเองอะไรอย่างเงี้ยครับคืออย่างผมไม่รู้ว่าผมจะแนะนำยังไงครับพี่เพราะผมก็มาแบบจากการที่แบบลงมือทำไง
อืม เราเสริมบิ๊กได้ครับเพราะว่าเราพูดในฐานะที่เราทำงานกับบิ๊กมาแล้วครับคือ เห็นตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วคนจะบอกว่าโหชอบตัวละครตัวยาดมากรักเล่นดีมากคนเห็นบิ๊กแค่ตรงนั้นแต่ถ้าอยากจะเป็นเหมือนบิ๊กอยากแสดงได้เหมือนบิ๊กบิ๊กไม่ได้แบบอยู่ดีแล้วมาบิ๊กมีการซ้อมซึ่งตั้งแต่ภาคแรกซ้อมเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่ ซ้อมครับ
ยันภาค2ก็ซ้อมเยอะเดี๋ยวก็ มีการทำการบ้านโทรมาหาเราแบบซ้อมพี่ต้องซ้อมคือไม่ใช่ว่าอยู่ดีปุ๊บจะเป็นแบบทุกอย่างมันมาจากการซ้อม
อืม ใช่ผมลงมือทำอ่ะเพื่อแบบต้องซ้อมต้องลงมือทำอะไรเงี้ยจนวันหนึ่งเราจะมีคนเห็นเราอะไรเงี้ยครับผมให้ตัวเราเป็น
ครับ
เครื่องพิสูจน์ครับ
ทั้งพี่บิ๊กแล้วก็พี่พุฒนะครับ ตอนนี้นะครับอาจจะติดภาพลักษณ์เป็นผู้กำกับเป็นนักแสดงแบบสายแก๊งแก๊งวัยรุ่นแอคชั่นแอคชั่นนะครับ คิดว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากจะทำหนังประเภทไหน หรือว่าอยากรับบทแนวไหน
ในมุมมองความคิดของผมคือ ผมอยากให้ความหลากหลายมันเกิดขึ้นคือผมถนัดหนังแนวนี้ก็ support ผมแต่ผมไม่สามารถที่จะเล่าหนังแนวอื่นให้มันดีขึ้นมาได้เงี้ยครับให้มันเป็นแบบดีดีสำหรับผมครับผู้กำกับที่ทำหนังสไตล์อื่นมีเยอะแยะเงี้ยครับแล้วผมก็อยากให้ค่ายหรือคนดู support เขาแล้วก็ต่างคนต่างมีสายที่ชัดเจนอันเนี้ยผมสำหรับความคิดผมคนเดียวนะครับมันอาจจะมีความหลากหลายมากขึ้นแล้วหนัง
อืม
ลายเซ็นของตัวผู้กำกับจะได้ชัดขึ้นแล้วมีอะไรที่มันแบบดีขึ้นอย่างเงี้ยครับประมาณเนี้ยครับ
หนังรักหนังตลกไม่เอาเหรอพี่
ไม่ถนัดครับไม่ถนัดเลยแต่ละทางจะมีสูตรของเขาอะครับ
แบบเหมือนสมมุติว่าเปรียบเทียบผมก็มีแนวเพลงไงใช่ไหมหลายคนก็มีแนวเพลงเป็นศิลปินแนวร็อกเป็นศิลปินแนวนั้นมีแนวทางของตัวเอง
แล้วอย่างคุณบิ๊กอะครับอยากจะเล่นบทไหนบ้างไหมครับที่แบบฉีกไปจากเด็กแก๊งเนี่ยครับ
ผมไม่อยากเห็นเขาเล่นนะเดี๋ยวให้บิ๊กพูดก่อนแต่อยากเห็น
ว่าพี่อยากเห็นผมเล่นนะ
ใช่เราอยากเห็นบิ๊กเล่นแบบว่าหนังรัก
จริงผมอยากเล่นเป็นผู้หญิงนะ ผมน่าจะฮาดีอะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
แบบว่าผมพูดเป็นผู้หญิงเลยอะเสียงผู้หญิงอยากลอง
หมายถึงผู้หญิงแบบอารมณ์แบบมี myself แบบที่พี่ออฟเคยทำหรือแบบ
ผู้หญิงแบบว่าเป็นผู้หญิงเลยอะแล้วคือบทอาจจะมาแบบว่ามาเฉลยตอนหลังว่าจริงๆผู้หญิงคนนี้เป็นผู้ชายมาก่อนอะไร
อืม
แต่จริงๆแล้ว คือดูไม่รู้เลยอะไรเงี้ย
ผมมาอยากเห็นบิ๊กเล่นแบบหนังรักแบบตลกอะครับ comedy อะครับ romantic comedy ครับ ผมอยากให้บิ๊กแบบแสดงแบบอีกมุมนึงดูบ้างเนี่ยครับ
ถ้าแสดงก็อยากได้อะไร comedy ครับอยากได้ฮาๆบ้างเพราะจริงๆตัวผมเป็นคนตลก
ใช่ใช่
ผมเป็นคนตลกแต่แค่คนไม่รู้กันพี่ผม
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แล้วผมก็ชอบความ dark ก็อาจจะเป็น dark comedy ก็ได้อะไร
ขนาดเนี่ยเป็นเล่นเป็นญาติอะคนดูยังแบบว่า เวลาซีนที่สร้างเสียงหัวเราะยังทำได้ถ้าเกิดสมมติเนี่ยผมว่าบิ๊กเขาทำได้เขาเป็นจริงๆอยู่ในกองเป็นคนแบบ
อ่า
ตลก
ใช่ครับเพราะมุกผมมันแบบ
มุกครับ
<laughs> มันไม่ใช่มุกทั่วไปพี่มุกที่ต้องคิดนิดนึงอะไรมันก็เลยแบบ
อืม สักมุกได้ไหมครับ
เนี่ยพอพี่พูดปุ๊บก็ไม่ได้ละ <laughs> ยากเลย
<laughs> เอาไม่ได้แล้ว และสุดท้ายนะครับคำถามคิดว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรครับ
ผมก็ได้ยินคนเขาพูดมาเยอะอะครับแต่จริงๆซอฟต์พาวเวอร์สำหรับผมซอฟต์พาวเวอร์สำหรับผมในมุมภาพยนตร์นะครับคือผมจะบอกงี้ครับเหมือนที่เมื่อกี้ผมตอบไปครับ2540ประเทศไทยเราครับภาพยนตร์โคตรแข็งแกร่งเลยครับโคตรแบบเอาตอนนั้นน่าจะมีฮ่องกงแล้วก็มีไทยมีญี่ปุ่นเงี้ยครับเกาหลียังไม่มาเลยครับ อ่ะสำหรับผมตอนนี้ซอฟต์พาวเวอร์สำหรับภาพยนตร์นะครับเนี่ยเกาหลีเป็นโมเดลที่คำว่าซอฟต์พาวเวอร์เลยครับที่เขาจะพูดถึงเกาหลีต้นๆเลยนะครับคือภาพยนตร์ซีรีส์ของเกาหลีนะครับเนี่ยแหละครับ
ส่วนผมอะผมคิดว่าซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์
เล่นเล่นเล่นตลกดิ
เล่นเอาเล่นแล้ว
ก็พี่บอกฮาๆไง <laughs> นี่ไงแล้ว
อ๋อ โอเค ได้
คือซอฟต์พาวเวอร์ครับพอพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์ผมก็นึกถึง hard power ด้วยคือซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย เอาฮาๆผมนึกถึง soft cream มันไอติม โอเคเอาจริงจังแล้วผมเปลี่ยนอันนี้จริงจังนะจริงจังคือซอฟต์พาวเวอร์สำหรับผมอ่ะผมรู้สึกว่ามันคืออะไรสิ่งที่สามารถนำเสนอวัฒนธรรมของเราสู่สาธารณชนหรือว่าสายตามวลชนของโลกเนี่ยให้ได้รับรู้อะไรก็ได้มันสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างที่พี่พุทธพูดก็คือหนังเกาหลีไม่ใช่ว่าเขาสักแต่จะทำหนังอย่างเดียวนะครับในหนังของเขาเองมีวัฒนธรรมในหนังของเขาเองมีปรัชญามีเจตนารมณ์ของความเป็นเกาหลีอยู่
อ่ะ ได้ได้
ใช่
นี่แหละคือซอฟต์พาวเวอร์สำหรับผมเพราะฉะนั้นมันก็คือการที่เราสามารถนำเสนอวัฒนธรรมหรือความเป็นเราเนี่ย
ใช่ ใช่
ออกไปในสิ่งที่เราทำได้ นั่นแหละคือซอฟต์พาวเวอร์ครับ
สุดท้ายนะครับฝากเรื่อง 4 KINGS2 นะครับหรือว่ามีอะไรอยากจะพูด ให้กับคนที่แบบไม่เคยดูและอยากจะไปดูหรือคนที่ติดตามฝากหนังเรื่องนี้หน่อยครับ
ผมขอฝากสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูยังไม่เคยติดตามอะไรเงี้ยแต่เห็นตามกระแสข่าวผมขอแค่เปิดใจครับแล้วลองเปิดใจแล้วลองเข้าไปดูหนังของพวกเราดูก่อนนะครับแล้วก็ดีไม่ดียังไงก็คอมเมนต์ว่ากันได้เงี้ยครับแล้วก็ผมขอฝากโฟร์คิงภาค2ครับเพราะว่าอันเนี้ยผมบอกไว้หลายๆที่แล้วว่ามันคือภาคสุดท้ายแล้วเราจะไม่มีโฟร์คิงอีกแล้วเงี้ยครับเพราะว่าเรื่องที่ผมอยากเล่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันจบมันเคลียร์หมดแล้วเงี้ยครับแล้วก็พวกเราอ่ะตั้งใจทำงานกันมากๆคือเราทำงานกันแบบหนักกว่าภาคแรกอย่างนั้นครับเราทำงานกันหนักกว่าภาคแรกแล้วก็เราอยู่หน้าสื่ออย่างเงี้ยเราจะมีกันแค่นี้แต่มันมีคนที่อยู่ข้างหลังเรามีทีมงานทีมสวัสดิ์ทีมเต็นท์ทีมรถตู้เงี้ยทุกคนลงกับหนังเรื่องนี้หมดเนี่ยครับอยากจะ ฝากให้กำลังใจ กับหนังเรื่องนี้ครับเพื่อเป็นกำลังใจส่งต่อให้ทางทีมงานของพวกผมแต่ละคนแล้วก็รวมถึงนักแสดงด้วยครับจะได้ต่อไปครับคือผมอยากจะบอกเงี้ยครับคือสำหรับผมมันไม่ใช่แค่ภาพยนตร์มันเป็นเหมือนครอบครัวสำหรับผมแล้วเนี่ยครับแล้วก็การแสดงของน้องๆแต่ละคนที่แสดงออกมาผมอยากจะให้ลองดูการแสดงครับคือหายากนะครับเล่นกันดราม่าเงี้ยครับเล่นอะไรกันแบบสุดจริงๆครับผมอยากให้แบบเราลองเปิดใจดูแล้วก็ให้กำลังใจทางน้องๆดูครับ
ครับก็ <coughs> ผมอยากให้ทุกๆคนนะครับ ที่ยังไม่รู้จักลองเปิดใจครับผมว่าคำนี้เป็นคำที่สำคัญมากเพราะว่าการเปิดใจเนี่ยมันเป็นการทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆแบบเราอาจจะได้เจอหรือได้รับรู้มุมมองต่างๆที่เราอาจจะมองข้ามไปแล้วอาจจะเป็นประโยชน์กับเราในอนาคตได้นะครับอันนี้สำคัญมากผมไม่อยากให้ใครพลาด ประโยชน์ในอนาคตของตัวเองที่คุณอาจจะได้ไปจากหนังเรื่องนี้ครับก็ลองดูนะครับฝากด้วยครับผม
ครับโอเคครับ
ครับผม
ครับ